เนี่ยครับปัญหาส่วนใหญ่ ไอ้ตัวนี้ครับมันจะฉีกครับ มันจะเป็นทุกค่ายนะครับ นี่โครงผานหัวหมูเก่า สมัยก่อนๆโน้นเนี่ย ก็มีรอยฉีกขาดเขาเชื่อม เขาแก้ไขครับ ผมก็เลยมีแนวคิดว่าจะทำ เอาตัวนี้เลยนี่หน้าหนานี่ อันนี้เป็นซองผาน เอาโบ๊ทตัวนี้ครับนี่โบ๊ทตัวนี้ มาเชื่อมใส่แทนตัวนี้ แบบนี้ครับนี่ แบบนี้ โบ๊ทตัวนี้ใส่แทนตัวนี้ แล้วก็โบ๊ทตัวเล็กๆตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็จะมาใส่แทนตัวนี้2ตัว